นายพานุพัฒน์
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ท่านทำบัตรประชาชนหาย้
มาแล วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
ขณะที่คนมาแจ้งอยู่บนเวที พี่น้องพันดอนอำเภอกุมภาวา บัตรหมดอายุตั้งปีที่แล้ว อามาเด้อพานุพัฒน์เด้อมาเอาเป็นประชาชนเด้อพานุพัฒน์ โชคดีมีความสุขพี่น้องร่ำรวยร่ำรวย อันไหนขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง เวลาเพิ่นกำหนดให้ซ้ำนี่ ตั้งแต่1 ทุ่มตั้งแต่1 ทุ่มจนมาฮอดวินาทีนี้ มื้อนี้
มาเบิ่งพี่น้องเฮา
พี่น้องให้การตอบรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง
มาเบิ่งว่าผู้ใดหมานพี่น้อง มาเบิ่งว่าผู้ใดหมานแน่
ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณแฟนคลับไทย
มาลัดลูกลัดเต้าลงก่อนหมู่
ขอบคุณที่รักแม่แฟนคลับกันตลอดเวลายังเหนียวแน่นกันตลอดเดิม
มาลัดเบิ่งว่าผู้ใดหมานก็หมู่ซะเด้อเดี๋ยวนี้ เฮ้ยอันทอดลูกเต้าเด้ เอา แม่หยังมานั่งอยู่ข้างทาด อีหยังมานั่งอยู่ข้างทาดยังกันลองซ่องซะบัดนี้ มาแม่บ่ให้เขาเฮียนเตี่ย มาแม่บ่ให้เขาเฮียนเขาซ่านเตี่ย <laughs> ปาติตู ปาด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  อาเบิ่งบัดนี้ อาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง ปาด แต่ละคนนะ แต่ละคนแต่ละคนเฮวเฮวเฮวเอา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 เออเออโอ้ เออโอ้ เออ นี่แหละความติงตองของพระเอกเขา พระเอกแต่ละคนนี่บ่แม่นธรรมดานี่ติงตองพี่น้อง
เจ็บท้อง
เอ็นเทมเทมเท
เอ๊ะเป็นแสบท้อง
เด็ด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 
แสบท้อง
การบอกน้ำลูกน้ำเต้าเอาแต่ละคน ปวดซะเด้อ นั่นลูกก็มาแล้ว แม่ลงหนีจากแต่พุ่นปวดขาเนาะ
ลักหนีเนาะ
ลักหนีต้องปวดขาเนาะ
บ่เก่ง
เดี๋ยวหาผู้ใดก็บ่เห็นหนีก่อนแต่ไปยืนอยู่หั่นได้ละมื้อนึง ไปยืน
มันสิเอาลงช่อง
เอาลงช่องตา แม่ไลฟ์สดบ่ได้ดอกอันยามคืนบ่เห็นหุง บ่เห็นหุง
ไอ้พวกเนี่ย
เอ ด ลงมามัดตาจอบเบิ่งลูกเบิ่งเต้าซั่นเด้ อันอยู่หม่องใดล่ะนี่ เห็นแต่อีฟุก
ก็อยู่หม่องกลางๆนั่นล่ะ
แม่เห็นแต่อีฟุกมันเสียเด่นมันเลยจำได้ เลยลงมาแม่ไปยืนเบิ่งอยู่หั่นที่เรานึงบ่หม่องปิดทองลูกนิมิต
ถ้าถ่ายรูปก็บ่เห็นไปฟุกอยู่ได้บัด
เตี้ย โอ้ยเห็นอยู่น่ะเสียสีลายๆเอาห้อยๆหั่น แม่นรอเบิ่งกัน ลูกเต้ากัน ลูกเต้าจะค้ำกันค้ำนะแต่ฟ้าวไปนะอันนี้ไปเพราะมันจมกันล้างไปไว้ก่อนนั่น <laughs> เฮ้แม่แม่ แม่
ฮะ
แม่แม่
สาธุเด้อบ่ได้ถึงกล่องแม่นี่แม่
อันนั้นมาแต่แม่จะอยู่กินนั่นนะ
บ่ว่านั่นเด้คนนางเมือก
นั่นนะ
ตั้งคนนางเมือกบ่ได้มาบ่นั่นเด้
แม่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 
บ่แม่กเด้
แม่แม่เนี่ย ไปยังก็มากันตั้งสีเขียวแต่ก็ว่า
เอา เอ้ยแทนน้องเขียว
หัน
เอ้ยแทนน้องเขียว
โอ้ เกิด ไอ้เทียพระเอกมันเว้าจังซี่อีหลีสิมีคนเบิ่งบ่เนาะ
เนาะปีหน้ารับมันเรื่องนี้เด้อ
สิมีคนเบิ่งว่าลำเรื่องนี้แน่นะผู้ใดก็ได้ลำเรื่องเช้าเจ้ากองงอยโอ
เมาแล้วแม่เมาแล้วเมาแล้ว
้ สิขึ้นเครื่องบ่ก่อมื้ออื่น
ขึ้นจะได้ก็ต้องขึ้นเลื่อนมาแล้วแม่
แม่นบ่
จะได้ก็ต้องขึ้นแม่
โหดพ่อจ้า โหดว่าลูกใครเนี่ย เบิ่งพระเอกแก้ผ้าซะเด้อเดี๋ยวนี้
มือแต่ละหล่นแล้วคง
อาจารย์นกตีก็เริ่มลงมาแล้วพี่น้อง ตามด้วยเจ๊ใจไปก่อนหมู่เลย <laughs> ตามด้วยเจ๊ใจไปก่อนหมู่เออเจ๊ตายก็นั่นลงมาแต่วันนี้ ถ้าเจ๊ตาย นี่เจ๊บูดก็ลงมาแล้ว เจ๊ตาย ลงมาแล้ววันนี้ อันนี้เจ๊บูด ต่างคนต่างเงยต่างหละพี่น้อง เอา แสดงว่าพอเตอร์ ลอยไปรถแล้วบ่หนิง ว่าจังสิได้ไหนเฝ้าจมลังเด้อเดี๋ยวข่อยจะมาจมระวังสิ
อันนี้แม่นาง
โอ้ยแม่นหยังนี่
ว่ามันมานำกัน
โอ้ยเนาะ ม่วนได้เด้อล่ะนี่ นั่นน่ะ ม่วนม่วนหยังก็หมู่ แล่นขึ้นบันไดบันไดเขาก็ลากลงมา ผู้มานำกันแหม ขึ้นไป คนน่ะ คนน่ะ อันโดดแล่นขึ้นเวทีเขาก็ลากลงมา เขาลากลงมาลอดเขาทั้งใต้แคทวอล์กพุ่นน่ะ โอ้ยเนาะ มีหมกมีใจคือกันล่ะผู้ใดก็ได้ เพราะแม่นั่นสงสัยจะเป็นกัน สงสัยจะเป็นอันเนื้อคู่อีสามบ่จ้ะเนี่ย สามเอ้ย เนี่ยคู่มาแล้วลูก สามหน้าตาคือกันพร้อมได้ลูก สาม หน้าตาคล้ายๆกันดูมายืนใกล้ๆกันดูลูก โอ้ยหน้าตาคล้ายๆกันหน้าตาคล้ายๆกันเอา ปวดโพซะ เอิ้นอัวหยังเนาะ เนาะ
เอิ้นพ่อใหญ่ตายซะมื้อนี้
เอิ้น เราไปรถแล้วจากหน่อยเราก็กลับมานี่ฮะ เอามอมแม่ไว้เข้าบ้านติลูก โอ้แม่ว่าทะเลาะเนื้อคู่ว่าท่านนี่เนื้อคู่หนู นี่เนื้อคู่หนูน่ะ
ของไม่ก่อนนะเปียกก่อนจะไปปนเฮียน
มีตู้เศร้า
<laughs> ถ้าพ่อเธอได้เนี่ยพ่อเธออยู่ไส
แล้วเขาสิลงมาอยู่
ไปเอิ้นพ่อเธอมาดู เดี๋ยวเราก็มา คันบ่เห็นแม่เดี๋ยวเราก็มา
หาถุงใส่เข่ากัน
โอ้แม่สิได้หาถุงใส่คือกันพ่อ ความวุ่นวาย ความวุ่นวายนี่ล่ะบ่ได้เล่นแป้งมันเป็นจังซี่ล่ะนานมาแล้วเห็นบ่นั่น นั่นนั่นพระเอกมาแล้ว เจตายมาแล้ว
เอาได้นี่
บอกกันเด้อ อย่าพากันกลับแล้วกันพากันเอาของแม่ออกมาก่อน เอาของแม่ออกมาก่อนเอานี่มานี่นี่บ่นี่อันนั้นบ่เอาดอกกัน นี่ไปหามไปซอยกัน ตามไป <laughs> น้องโม เฮ้ยแม่บ่แยกใส่ดอกเทือนั่นแม่แล้วบ่แยกใส่
ยิ่งโบกแม่แฮงบ่ไปเด้
อยู่เทิงเวทีตัว
อย่างสองสาวนี่ ตกลงกันแบบใดนี่ สิตกลงกันไปไสนี่ตอนนี้
ตกลงไปใส่หาบัตรประชาชนให้
โอ้อันอิน
ฉันเอามา
น้องน้อย
โอ้ยนี่กัน
บัตรประชาชนให้
เนี่ยเด็ก
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ
หอมไปตลอด
เออเนาะอ่อนหอมมาแต่อ่อนซ้อนให้
ไปโทรมาเดี๋ยว
ติดตามพี่เปาตั้งแต่พี่เปาอยู่ประถม
เออ
ตั้งแต่พี่เปาอยู่ประถม
บัดนี้พี่เปาเคยไปประถมบ่บัดนี้
ติดตามกูดีใจอยู่แต่ว่าอัน
โอ้ยเนาะ
อันนี้ก็ติดตามพี่ลาตั้งแต่พี่ลาอยู่ระเบียบพุ่นล่ะ
โอ้ยขาโกดโพบักโม่บักแตงตรวจจาดฟาดบึ้มพะนะ เอาอันเนี้ยไปทั้งบุญแล้วคือไปขึ้นละกลับมาทั้งพี่อีกวันนี้
มันข้างมาน้ำกันไหม
ของไผล่ะบัดนี้หั่น ของไผล่ะฮึ จะกลับไปไว้หม่องเก่าติบัดนี้ ของผู้ใดเฒ่าจักแล้ว เอาไปวางไว้หม่องเก่านั่นล่ะ จัก เอากลับขึ้นไปหม่องเก่า
เขาผู้ใดอังเปา
ไม่ห้องแก้มนะ
ไม่รู้
โอ้ยน่า
ลูกป้ากลับกลับ
โอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับ
้ยน่า
ไม่แม่จะไปยายภูมิอยู่พรุ่งนี้น่ะ
แม่ของปุกลูกปะ
แม่ของพวกลูก
โอ้ยกันหูจักว่าของปุกลูกข่อยเอาเลยนี่
สามารถมาช่วยไปบอก
ฮะ
โอ้ยแล้วมันอยู่วางเครื่องกะลัง
อยู่ทางไหนกองละ300 299ไป
250ไป
250บ่ได้250บ่ได้ จกดากกับของ
คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเก็บบรรยากาศน้ำ
ให้เอาขึ้นไปใส่รถเก่าซ่าน 250
เตยล่าสุดท้ายที่สุดแล้วพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โศกๆมันๆลำๆรวยๆเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแฮงพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บสุดท้าย
จ้า <laughs> สวัสดีค่ะ
เอาอยู่บ่